สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะมาดูเช้านี้นะครับ เป็นทะเลเลย นะครับ มวลน้ำนะครับ ที่ลงมาจากเทือกเขาพนมดงรักนะครับ นะอ่างเก็บน้ำ ด้านบนนะครับ อันนี้เราก็ไปไหนไม่ได้เลยครับนะโดนตัดขาดนะครับ นู่นสวน ผมอยู่ทางนู้นเลยนะครับนะไปไม่ได้เลย นะครับนะ ตอนนี้ ดูมวลน้ำเลยนะครับ พี่น้องครับ ตัดขาดเลยครับ หลังจากที่โดนพายุ
พูดได้เจ้าน้องเก้าห้าเอง
<laughs> นี่ครับวิถีชีวิตชาวบ้านครับ หลังจากมวลน้ำ มากันเยอะแยะนะครับ
นี่ดูเขาใส่มองบนถนนดิ
ครับนะนี่ก็ใส่บนถนนเลยนะครับ ถนนถูกตัดขาดนะครับ ตอนนี้ใครที่จะมาเยี่ยมชมบ้านสวนนะครับ ปิดนะครับ ปิดเส้นทางนะครับนะมาไม่ได้นะครับนะรถเล็ก ผ่านไม่ได้ครับ ตอนนี้ นะมวลน้ำมาเยอะมากเลยครับ นะก็ในรอบ กี่ปีนะตะแลด
รอบ10 ปี
ในรอบ10 ปีนะครับ ที่ถนนเส้นนี้นะครับนะ ท่วมนะครับนะไม่ใช่จะท่วมแต่ ทางสวนเสียเสมนะครับ อันนี้ทางสวนสุขอุ้มของเราก็ เหมือนกันนะครับนะก็มวลน้ำลงมาจากทาง สวนของเสียเสมรถขุนเหมือนกันนะครับนะนี่เลยครับดูเลยครับท่าน ผู้ชมครับ นี่สวนโคกน้องนงน้องนานะครับ ไปกันหมดเหมือนกันนะครับ นี่ครับนะอันนี้ผมจะพาไป อันนี้ผมต้องเดินไปที่สวนนะครับนะระยะทางประมาณ 200 ถึง 300 เมตรนะครับ นะ นี่เลยนะครับดู มวลน้ำของ นี่ครับ นะตัดขาดหมดเลยครับ นี่ นะ นี่ข้าวก็กำลังออกรวงนะครับ ก็ สร้างความเสียหายเลยนะครับ นะสำหรับ ใครที่ทำ นานะครับนี่ครับเกิดเชียงเดียว นะในรอบ10 ปีนะครับ นี่ไปไม่ได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวจะพาไปดูที่สวนของเรานะครับว่า จะ ท่วมไหมนะครับ อันนี้ก็คือทางเข้านะครับ ทางเข้าเนี่ยท่วมแล้ว นะครับ ทางเข้าเนี่ยท่วมแล้วนะครับ รถเล็กผ่านไม่ได้นะครับ นะอันนี้ก็ยังฝืนไปนะครับ เดี๋ยวก็ ผลที่ตามมานะครับ แน่นอนนะครับ ท่านจะต้องซ่อมรถแน่นอนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่ <coughs> สวนของเรานะครับนะในการบริหารจัดการน้ำที่ ผมได้เคยเล่าไปในคลิปก่อนๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นะครับว่า จะ <coughs> บริหารจัดการน้ำได้ไหมนะครับ แต่ก็ที่สวนของเรานั้นยังถือว่าสูงกว่านะยังสูงกว่าที่นา นะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับนะที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่ก็คือ เป็นพื้นที่ที่ต่ำนะครับ แต่ก็ในรอบ10 ปีนะครับนะจากที่ ชาวบ้านนะครับนะแถว บ้านผมนะครับนะจากคนเฒ่าคนแก่ที่เล่าให้ฟังบอกว่าในรอบ10 ปี ที่น้ำมวลน้ำมาเยอะขนาดนี้เลยนะครับ นะก็ลงมามวลน้ำนั้นก็ลงมาจากทาง สวนของเสียเสมรถขุดนะครับนะทางนู้นก็หนักมากเลยนะครับนะก็ เหลือแต่ยอดมะพร้าวกับยอด กล้วยนะครับ นะนี่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับนะเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน นะครับนะที่เจอมรสุมนะครับนะยอมรับว่า มรสุม2ลูกที่ผ่านมานั้นก็ ค่อนข้างที่จะหนักนะครับค่อนข้างที่จะหนักนะครับ นะเดี๋ยวเราไปดู ที่สวนกันเลยนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ครับส่วนบริเวณตรงนี้นะครับนะเป็น คลองส่งน้ำนะครับนะคลองส่งน้ำที่ นะครับเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ที่อ้อมมาจาก นะครับนะอ้อมมาจาก บ้านสวนของเรานะครับนะนี่ก็มาดูมวลน้ำนะครับที่ไหลเข้ามานะครับ อันนี้ก็ จากที่ได้ลอกคลองใหม่นะครับนะน้ำก็ยังเต็ม นะครับ แล้วก็ทะลักไป ลงไปสู่ นานะครับ ลงไปสู่นาก็จะเกิด เป็นเหมือนทะเลเลยนะครับ แต่เหมือนทะเล นี่นะครับ นะมวลน้ำนั้นได้ถูกตัดขาด จากบ้านสวนของเรานั้น <laughs> ระยะทางประมาณ200 เมตรนะครับ นะนี่ก็คือมวล คลอง ส่งน้ำนะครับ หรือคลองธรรมชาตินะครับ ที่ อ้อมมาจากด้านทิศใต้ของ บ้านสวนสุขอุ้มของเรานะครับนะ นี่เลยนะครับ เต็มหลากมากปีนี้นะครับนะยอมรับว่าหนักมากนะครับ ในรอบ10 ปี นะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันต่อที่สวนนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ นะ ครับนะมาดูครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราบริหารจัดการน้ำในสวน นะครับนะหลังจากที่มวลน้ำนะครับนะทางเข้ามาเมื่อกี้ นะครับนะถูกตัดขาดนะครับ ก็มาดูที่บริเวณสวนของเรานั้นนะครับ ก็ยัง นะการบริหารจัดการน้ำของเราดูนะครับ นะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ยัง สดชื่น นะครับนะยังสดชื่นอยู่นะครับ เพราะว่าเราได้มีการแก้ไขนะครับ จากเมื่อวานก็ท่วมอยู่หน่อยๆปริมๆนะครับนะวันนี้เราก็ได้ทำ นะครับนะตรงนั้นนะครับนะเป็นท่อระบาย นะครับนะเป็นท่อระบายน้ำล้นนะครับนะซึ่งถ้าน้ำม้วนน้ำมา ฝนตกมานะครับ ก็ นะเราก็จะล้น นะครับ จะมีท่อระบายน้ำล้นมานะครับ แล้วก็มาที่ สระด้านล่างนี้นะครับนะสระด้านล่างนี้ก็จะ นะครับนะก็มีท่อระบายอีกนะครับเราจะมีท่อระบายหลายจุด นะครับ เพื่อให้ มวลน้ำนั้นไม่ท่วม บ่อของเรานะครับไม่ท่วมบ่อของเราก็ นะครับ จะลงมาที่บ่อล่างนี้นะครับ นะ บ่อด้านล่าง นะครับ หลังจากนั้นก็ บ่อด้านล่างก็จะระบาย ลงไปสู่ คลองส่งน้ำธรรมชาตินะครับ นะนี่มวลน้ำนะครับมวลน้ำของ คลองส่งน้ำธรรมชาตินะครับนะจากปกติตรงนี้นะครับ จะมีฝาย เก็บกักน้ำนะฮะที่เราได้จัดทำขึ้นมาเองนะครับ แต่ว่า ตอนนี้มองไม่เห็นแล้วนะครับนะน้ำมันก็จะล้นจะท่วมไปหมดเลยนะครับ นะมวลน้ำก็จะมาแบบเยอะมากนะครับ นะเพราะนั้นก็ การบริหารจัดการน้ำของเราก็นะครับไม่มีปัญหานะครับนะแต่ว่า น้ำที่ท่วมตรงทางเข้านั้นนะครับนะก็ น่าจะดันมาจากอีกสายหนึ่งนะครับนะดันมาอีกสายหนึ่งนะครับ ส่วนสายทางนี้ก็ ไม่มีปัญหานะครับนะน้ำก็จะลดลงอยู่ นะครับลดลงไปมากนะครับ นะแต่ว่ามวลน้ำทางนู้นก็จะดันขึ้นมานะครับ นะซึ่งเป็นคลองส่งน้ำเป็นอ่างเก็บน้ำทางหมู่บ้านนะครับนะดันขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็ทำให้ทางเข้าของ บ้านสวนของเรานั้นนะครับนะถูกตัดขาดนะครับ เข้ามาไม่ได้ แต่ก็การบริหารจัดการน้ำของเรานะครับ ที่สวนของเรานั้นก็ ไม่มีปัญหานะครับนะแห้งสนิท นะครับนะก็จะมี ในส่วนตรงนี้นะครับนะก็ยังมีน้ำปริมๆอยู่ นะครับ น้ำปริมๆคือเรายังไม่เปิด มวลน้ำนะครับ เรายังไม่เปิดน้ำ เนี่ยออกนะครับ ก็จะ หาที่นั่งเล่นนะครับ ก็จะมีนะนี่ในขอบนะครับ ก็จะปริมๆหน่อย นะครับนะก็ให้ปลาเขาอยู่ นี่นะครับ ข้าวก็ นะครับนะบางกอก็ออกรวงแล้ว นะครับนะบางกอก็ออกรวง นี่สวยงามสดชื่น นะครับ ก็ถือว่า ไม่มีปัญหานะครับ ในการบริหารจัดการน้ำของเรานั่นเองนะครับนะเพราะนั้นก็ฝากถึงท่านผู้ชมนะครับ ในการ ทำสวนนะครับนะก็ นะครับ ท่านต้องดูพื้นที่ของท่านนะครับนะตรงไหนสูงตรงไหนต่ำนะครับ แล้วก็พยายามทำให้เป็น ระบบน้ำล้นนะครับนะแล้วก็น้ำหมุนเวียนให้ได้นะครับ นะอันนี้ก็คือต้องสังเกตดูตัวเองนะครับนะต้องสังเกตแล้วก็ศึกษาตัวเองนะครับ นะพยายามว่าคือน้ำส่วนใหญ่ก็ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำอยู่แล้วนะครับ นะเพราะนั้นเราก็ต้องวางแผนกันดีๆ นะวางแผนบริหารจัดการน้ำให้ได้ นะครับ นี่ของผมก็ แห้งสนิทเลยนะครับนะไม่มีปัญหานะครับนะไม่มีปัญหา นะหลังจากที่ ฝนตกมานะครับ เราก็ได้บริหารจัดการน้ำ นะก็คือ บ่อนี้จะเป็นธนาคารน้ำนะครับนะแล้วก็เป็นจุดพักน้ำและเป็นจุดระบายน้ำนะครับนะก็ที่อยู่ด้านล่างนะครับ นะส่วนเรามาดูส่วนบนนะครับ ส่วนบนก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะน้ำนี้ปิ่มๆก็ นะครับนะเดี๋ยวเราระบายลงไปก็ เหตุการณ์ก็จะปกตินะครับนะเหตุการณ์ก็จะปกติก็ไม่มีปัญหา นะปลาก็ไปไหนไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็คือมีการล้อม ไว้หมดแล้วนะครับนะล้อมไว้หมดนะครับเราก็ยังแหวกว่ายอยู่ใน สวนอยู่ในนาข้าวนี่แหละนะครับ นะนี่เลยนะครับหลังจากที่เจอพายุมาหลายวันนะครับนะวันนี้ก็น่าจะ ซาซาแล้วนะครับนะพอเห็นท้องฟ้านะครับยัง สดใสนะครับนะก็น่าจะ คิดว่า นะครับพายุก็น่าจะ เริ่มหมดไปนะครับ นะแต่ก็ไม่แน่นะครับอันนี้ก็คือแค่ลูกที่สองนะครับนะก็ยัง เหมือนว่านี่นะครับนะการบริหารจัดการน้ำของเรา นะครับก็จะ อยู่ประมาณนี้เลยนะครับไม่มีล้นนะครับไม่มีล้น นะก็เราได้ทำ ท่อน้ำล้นไว้หมดแล้วนะครับ นะ นี่ครับก็ ยัง ปกติอยู่นะครับนะไม่ต้องห่วงนะครับแฟน คลับหรือท่านผู้ชมที่ห่วงนะครับว่าพายุมาครั้งนี้ทาง สวนของเรานั้นนะครับมีการบริหารจัดการน้ำ อย่างไร นะครับนะก็ อันนี้ก็จะเป็นธนาคารน้ำด้านบนนะครับก็ไม่มีล้นนะครับเพราะว่าเราได้ทำ ท่อล้นไว้หมดแล้วนะครับก็ นะครับเรื่องน้ำนะครับตัดปัญหาไป นะครับนะเรื่องน้ำก็ตัดปัญหาไปนะครับไม่มี อะไรที่น่าเป็นห่วงแล้วนะครับตอนนี้คือหลังจากที่เรา ฝนตกมาเราแก้ปัญหาตลอดนะครับยังไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆแล้วก็แก้ปัญหาครั้งเดียวนะครับก็คือ เรา2-3 วันที่ผ่านมานะครับเราก็นั่งแก้ปัญหา กันทุกวันนะครับนะจนว่าสังเกตดูน้ำทุกวันนะครับว่าจะทำยังไงนะครับเพื่อไม่ให้มันมีผลกระทบ กับสวนของเรานะครับนะเราก็ได้บริหารจัดการทุกวันนะแก้ปัญหาทุกวันนะครับจนมาณวันนี้นะครับนะในขณะที่ทางเข้า สวนของเรานั้นนะครับน้ำท่วมนะครับแต่ว่า ตรงสวนบริเวณที่ทำสวนของเรานั้นก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นะก็ยัง รับมือได้นะครับยังรับมือได้นะเพราะว่า คือเราแก้ปัญหาไปวันต่อวันนะครับนะไม่ใช่ว่าเจอปัญหาแล้วเรา สะสมอยู่นะครับไม่แก้นะครับถ้าเราไม่แก้เลยก็จะ มันก็จะบานปลายนะครับมันก็จะบานปลายเพราะนั้นเราก็ต้องมีการแก้ปัญหาวันต่อวันเลยนะครับ นะจึงทำให้ สวนของเรานั้นนะครับนะไม่มีปัญหาไม่มีผลกระทบกับ จากน้ำท่วมนะครับนะก็ ฝากพี่น้องนะครับนะก็ เมื่อไรที่สมองเราปลอดโปร่งนะครับนะความคิดมันก็จะมา บังเกิดเองนะครับนะก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับนะในช่วงนี้นะครับหน้าฝนก็ ให้พวกเราช่วยกันรักษาสุขภาพด้วยนะครับนะก็ ทางบ้านสวนของเรานั้นนะครับนะก็ได้มาอัปเดตให้ดูแล้วนะครับนะ การบริหารจัดการน้ำของสวนของเรานั้นเป็นอย่างไรนะครับนะก็ให้เห็น ชัดเจนนะครับว่าไม่ เกิดผลกระทบนะครับนะหลังจากที่เราได้แก้ปัญหามาเรื่อยๆนะครับก็ เป็นที่ ไม่น่าเป็นห่วงนะครับนะเพราะนั้นก็ ขออนุญาตนะครับนะ เล่าเรื่องราวประสบการณ์นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะครับนะในการบริหารจัดการน้ำ อย่างไรให้ นะครับไม่ให้สวนนะครับของเรามีผลกระทบ นะครับนะหลายท่านถามว่าเอากระเบื้องมาล้อมแล้วนี่ นะครับน้ำมันจะท่วมไหมอะไรยังไงนะครับนะคลิปนี้ก็ทำให้ ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับว่าเรามีการบริหารจัดการน้ำแบบไหนนะครับนะก็ ทางสวนก็ต้องขออนุญาตนะครับจบคลิปนะสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับนะให้ความรู้และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับนะก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับนะก็ให้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะทางสวนก็จะได้ทำคลิปนะเทคนิค นะหลายๆอย่างนะครับนะให้พวกท่านได้รับชมนะครับคลิปใหม่ๆนะครับนะ ก็ขอสวัสดีทุกท่านครับ